นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมมาอะระหัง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  สัมมาอะระหัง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  สัมมาอะระหัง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  สัมมาอะระหัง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  สัมมาอะระหังสัมมาอระหังสัมมาอะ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 ระหังสัมมาอระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหัง สัมมาอาระหังสัมมาอระหังสัมมาอารหังสัมมาอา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 รหัง สัมมาอะระหัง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  สัมมาอาระหัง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  สัมมาอาระหัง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 สัมมาอระหังสัมมาอาระหังสัมมาอาระหังสัมมาอาระหังสัมมาอระหังสัมมาอาระหังคำอธิษฐานตอนปวดน้ำลงดิน บุญกุศลอันใดทั้งหลายทั้งปวงที่ตัวข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วในวันนี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้แด่คุณบิดามารดาครูอุปัชฌาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายขอให้ทุกท่านจงมีส่วนในผลบุญนี้ทุกประการข้าพเจ้าขอน้อมส่งบุญนี้ ไปให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายที่ได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่ณักการบ,บัดนี้ทำให้ข้าพเจ้ามีทุกข์ไม่ว่าท่านจะติดตามมาจากภพชาติใดรวมทั้งเจ้ากรรมในเวรที่ข้าพเจ้าได้กระทำร่วมเกินในปัจจุบันชาตินี้ที่ระลึกได้ก็ดีที่ระลึกไม่ได้ก็ดีไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ให้ท่านจงมาอนุโมทนารับเอาบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้โดยทั่วการทุกท่านทุกตัวทุกตนทุกภพทุกภูมิขออนิสงผลบุญดังกล่าวนี้โปรดกลายเป็นทิพยสมบัติตามที่ท่านปรารถนาทุกประการเมื่อทุกท่านได้รับในบุญกุศลนี้แล้วขอจงมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าโปรดอโหสิกรรมหยุดการอาฆาตพยาบาทจองเวรอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอีกต่อไปขออธิษฐานใจให้ท่านได้ไปอยู่ในพบภูมิที่สูงยิ่งขึ้นไปด้วยอานิสงส์แห่งเมตตาจิตนี้ขอให้ท่านปราณีช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้ผ่านพลอุปสรรคปัญหา ที่ข้าพเจ้ากำลังประสบอยู่ขณะดนี้ให้หมดไปให้สิ้นไปให้สูญไปตั้งแต่การบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้รกรวดน้ำฝากพระแม่ธรณีนี้ไปให้ด้วยเถิดสาธุ